สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนทำ ป๊อปอัพ สี่ ดี กันนะคะ อุปกรณ์ก็ง่ายมากเลย นี่กรรไกร ดินสอหรือปากกาก็ได้นะคะ คัตเตอร์ ไม้บรรทัด อุปกรณ์คุณครูก็อาจจะ เลอะเทอะเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเป็นอุปกรณ์ที่เด็กๆลืมไว้ในห้องนะคะ และที่สำคัญเลยก็คือเจ้ากระดาษแข็ง นั่นเองนะคะ วันนี้เราจะทำง่ายๆเราไม่วัดอะไรกันมากมายนะคะ เราจะปกติเราซื้อกระดาษแข็งมาแผ่นหนึ่งใช่ไหม มันจะเป็นแผ่นใหญ่นะคะ แล้วก็พับครึ่งเลย พับครึ่งแล้วกรีดเลยค่ะ ใช้ไม้บรรทัดกรีดนะคะ มันจะได้ ง่ายขึ้น จากนั้นเราตัดเลยค่ะ ใช้เวลาทำแป๊บเดียวนะคะ ไม่ยากเนาะ ปึ๊บ จากนั้นเราใช้เพียงแค่หนึ่งแผ่นพอนะคะ แล้วแผ่นนี้เราจะวางไว้ก่อน อ่ะ คราวนี้ทำยังไงต่อ เมื่อเราได้หนึ่งแผ่นเล็กมาแล้วนะคะ เราก็พับครึ่งเลยค่ะ ชึบ นะคะ แล้วก็ใช้ไม้บรรทัดกรีดเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เสียงคุณครูก็ จะแหบมีเสน่ห์เล็กน้อยนะคะ เนื่องจากคุณครูเป็นหวัดนะคะ อ่ะ เมื่อเรากรีดได้อย่างนี้แล้วนะคะ ได้ครึ่งหนึ่งแล้วเนาะ คราวนี้เรานะคะก็จะมาวัดจากด้านนี้ค่ะ ห้านิ้ว วัดแล้วติ๊กไว้เลยนะคะ วัดแค่ด้านเดียวนะคะ ปากกาคุณครูก็จะไม่ติดซะแล้ว จากนั้นนะคะ กากบาทเลยค่ะ เราจะได้รู้ว่า เราจะต้องตัดส่วนนี้ออกไปนั่นเอง วัดอีกด้านหนึ่งนะคะ ห้านิ้วเหมือนกันค่ะ ห้านิ้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ กากบาทไปเลยค่ะ เราก็จะได้อย่างนี้นะคะ เราทำแค่ด้านเดียวนะคะ จากนั้นตัดเลยค่ะ ตัดตามรอยที่เรา ขีดไว้เลย วันนี้ครูปอก็จะไปเร็วนิดนึงเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวครูปอต้องไปทำ ธุระต่อ แต่ก็สัญญาไว้แล้วว่าจะมาลงคลิปวันนี้ก็ อาสักหน่อย เห็นไหมคะ เราก็จะได้อย่างนี้ เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็พับเข้ามาเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ไม้บรรทัดกรีดเลยนะคะ ข้างนี้พับเข้ามากดแน่นๆเลยค่ะ กดชิดๆแล้วพับเข้ามาจากนั้นเราก็กรีด ถ้าใครอยากให้ตรงนี้เท่ากัน เราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นห้านิ้วกับอีกประมาณเซนหนึ่งนะคะ มันก็จะชิดกันเลย แต่ว่าขอบตรงนี้มันก็จะเหลือน้อยลง แต่สำหรับครูปอแล้วครูปอว่าห้าเนี่ยกำลังดีนะอ่ะเราก็จะได้อย่างนี้ เห็นไหมคะ เป็นเจ้า pop-up อย่างนี้แล้วอ่ะกระดาษครูปอ ครูปอขอพลิกกระดาษเล็กน้อยนะคะ กระดาษครูปอค่อนข้างงอน สงสัยช่วงนี้ขี้งอน กระดาษก็มีความงอนนะคะ อืม นี่ เสร็จแล้วเราจะทำยังไงเป็น pop-up ขึ้นมานะคะ ง่ายมากเลย ไม่ต้องวัดอะไรมาก ไม้บรรทัดเลยค่ะ ทาบลงไป ชึบ ฝั่งนี้ก็ทาบมาฝั่งนี้เลยนะคะ ชึบ เห็นไหมคะ จากนั้นวัดเข้ามาหนึ่งไม้บรรทัด อ่า ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่าครูปอเป็นครูวิทยาศาสตร์นะคะ อาจจะทำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ แต่ก็ใช้งานได้ทีเดียวเลยแหละ จากนั้นนะคะเราก็ตัดเลยค่ะ ตัดตรงที่เราขีดไว้สองข้างอย่างละหนึ่งไม้บรรทัดนะคะ ตัดให้มาถึงแค่ตรงนี้ก็พอนะคะ อ่ะ เราก็จะได้อย่างนี้ เห็นไหมคะ จากนั้นทำยังไง เราก็กดลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ ขอบตรงนี้เราก็กรีดๆขึ้นมา แบบนี้ แล้วก็พับอีกข้างนึงลงมา อย่างนี้ เราก็จะได้เป็นกระเป๋าแล้ว แต่เพื่อความที่จะพับง่ายกรีดง่ายนะคะ ใช้เจ้าไม้บรรทัดนี่แหละค่ะ สำคัญมากเลยนะคะ ช่วยกรีดอีกทีนึง อ่ะ จากนั้นเราก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ เริ่มมาแล้ว เห็นไหม ยังไม่เสร็จนะคะ เราจะทำกันต่ออีกนิดนึง เนาะ วาดภาพลงไปอีกหนึ่งไม้บรรทัดเลยค่ะ อ่ะ ครูปอก็จะเป็นหวัดน้ำมูกก็จะไหลแล้ว อ่ะ สองด้านเลยเนาะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือด้านล่าง ด้านล่างเราจะทำสาม ด้านบนเราจะทำสองนะคะ แล้วก็ ทาบจากตรงที่เราตัดเนี่ยเข้ามาอีกหนึ่งไม้บรรทัด นะคะ ชึบ จากนั้นวัดมาสองนิ้ว สองนิ้วนะคะ ฝั่งนี้ก็สองนิ้ว ข้างล่างด้วย ครูปออย่าบอกว่าครูปอไม่มีขาตั้งกล้องด้วยนะ วันนี้เอาวางไว้บนโต๊ะ ชึบ เห็นไหมคะ เราก็จะได้จากนั้นเราก็ตัด ตัดนะคะ ตัดแค่ฝั่งนี้นะ อย่าให้ไปโดนฝั่งนี้นะคะ ตัดแค่ฝั่งเดียว ตัดเลย ชึบ ชึบ นะคะ เห็นไหมเราตัดแค่ฝั่งเดียวนะ มันก็จะเหลืออีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็พับฝั่งนี้ขึ้นมา ปึ๊บ ใช้ไม้บรรทัดเรานี้แหละค่ะ กรีดลงไป กรีดลงไปเลย นะคะ ส่วนฝั่งนี้ เราจะทำเป็นสามช่องนะคะ เห็นไหมว่าข้างล่างมันจะมีเราเอาไม้บรรทัดวางลงไปให้อยู่กึ่งกลาง เราจะทำเป็นช่องกึ่งกลางเลยนะคะ แล้วก็อาจต้องใช้การคาดคะเนตามหลักวิทยาศาสตร์เล็กน้อยนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ทาบไม้บรรทัดลงไปเลย ชึบ เห็นไหมคะ มันจะเหลือไว้หน่อยนึง อ่ะ แล้วก็จะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้านะคะ เราก็จะตัดเลยตามที่เราขีดไว้นะคะ ห้ามโดนฝั่งนี้นะ ตัดแค่ฝั่งเดียวนะคะ ระวังดีๆ เพราะว่าตอนที่สอนเด็กทำเด็กบางคน ตัดไปโดนฝั่งนี้ก็ พังเลยเนาะ ระวังไว้นะคะ เด็กป ห้า ทำได้เราก็ต้องทำได้เหมือนกันค่ะ อ่ะ ทางที่ดีนะคะ เราก็รูดข้างหลังลงมาก่อน แล้วเราก็ค่อยตัดเนาะ นี่ตรงนี้นะคะ ตามที่เราขีดไว้เลย อ่ะ เสร็จแล้ววิธีพับนะคะ เราพับอันกลางขึ้นก่อน อ่ะครูปอตัดไม่เรียบร้อยเลยอะ ตัดให้ลึกลงมาไปนะคะ อ่ะ แล้วก็พับอันกลางขึ้นก่อนนะคะ พับอันเว้นอัน แบบนี้ ดูออกไหมว่ารีบ <laughs> นะคะ จากนั้นเราก็ใช้ไม้บรรทัดกรีดเหมือนเดิมเลยค่ะ ชืบ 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 นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็พับด้านนี้ขึ้นมาเหมือนเดิม ด้านนี้เราก็พับลงเหมือนเดิม นะคะ ใช้ไม้บรรทัดกรีดอีกทีนึง ปึ๊บ ฟึบ จากนั้นทำยังไงนะคะ เราค่อยๆเคี่ยวแล้วเราก็ดันออกมาค่ะ ดันเจ้าป๊อปอัพของเราขึ้นมา ปึ๊บ นะคะ ดันจากข้างหลังขึ้นมาค่ะ ปึ๊บ แบบนี้ เห็นไหมคะ เราค่อยๆดันจากข้างหลังขึ้นมานะคะ เราก็จะได้เจ้าป๊อปอัพ สี่ ดี ของเราแบบนี้นะคะ แต่เราก็พับก่อน เสร็จแล้วกรีดอีกหนึ่งรอบ กรีดอีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อที่มันจะได้เปิดได้ง่ายขึ้นนั่นเองเนาะ อยากจะบอกว่าเมื่อกี้กล้องครูปอตกด้วย นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ปึ๊บปึ๊บ เปิดออกมา ชึบ นะคะ แต่สำหรับครูปอแล้วที่ให้เด็กทำนะคะ ครูปอก็วัดจากตรงนี้มา ห้านิ้ว วัดจากตรงนี้มา ห้านิ้วค่ะ จากนั้นเราก็ตัด ชึบ จากนั้นเราก็ตัดออกเลย อ่ะ หลังจากที่เราตัดออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ลองพับดู แล้วก็จะได้เป็นแบบนี้ อืม ชึบ แต่เห็นว่าข้างหลังมันยังโล่งอยู่นะคะ เราก็ใช้เจ้ากระดาษ เอ สี่ ของเรานะคะ หนึ่งแผ่นนะคะ พับครึ่งเลยค่ะ จากนั้นเราก็วัดดูนะคะ ประมาณนี้ นะคะ เพื่อนำมาปิดช่องตรงนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เนาะ จากนั้นเราก็ติดกาวสองหน้าค่ะ หรือว่ากาวลาเทคก็ได้นะคะ เราแปะตรงนี้ก่อนเลย ฉีกเลยก็ได้เนาะ จากนั้นนะคะเราก็เอามาแปะกระดาษ เอ สี่ ของเรา แปะลากยาวไปเลยค่ะ หรือใครจะแปะนิดเดียวก็ได้นะ แต่ ครูปอชอบแปะยาวไปเลย เพราะรู้สึกว่ามัน แน่นหนาดี <laughs> นั่นแหละรีบแหละ แปะให้ครบทั้ง สี่ด้านเลยนะคะ ด้านนี้ครูปอก็จะแปะนิดเดียวพอเนาะ เพราะว่ายังไงเราก็ มีกระดาษอีกหนึ่งแผ่นไว้ติดป๊อปอัพด้านหลังของเราอยู่แล้ว อ่า แกะไม่ได้ ช่วงนี้ก็ อากาศเปลี่ยน คิดว่าหลายคนคงเป็นหวัดเหมือนกัน เสียงก็จะแหบๆหน่อยนะคะ ไม่รู้ว่าพูดแล้วทุกคนฟังรู้เรื่องไหม เสียงอู้อี้หรือเปล่า ถ้ายังไงเดี๋ยวรอบหน้า ถ้ารอบนี้ฟังไม่ค่อยเข้าใจเดี๋ยวรอบหน้ามาสอนมาอีกครั้งหนึ่งเนาะ เพราะว่าวันนี้ก็ รีบด้วยนัดพี่ไปธุระพี่โทรตามแล้ว นะคะ จากนั้นเราก็เอาครอบลงไปเลยค่ะ ชื่อ ใครจะใช้เป็นกระดาษโฟโต้ก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้ครูปอมีกระดาษเป็นกระดาษ เอ สี่ แล้วก็ รีดลงไปเลยค่ะ กรีดลงไปเลยค่ะ ปึ๊บ อ่า เป็นยังไงคะ สำเร็จแล้ว ป๊อปอัพ สี่ ดี นะคะ แล้วก็ที่จริงถ้าเราอยากให้สวยเลย เราก็นำกระดาษสี นะคะ มาแปะด้านหลังอีกครั้งหนึ่งนะคะ นำกระดาษสีมาแปะด้านหลังตรงนี้ หรือถ้าอยากให้หนานะคะ เราก็ใส่เป็นฟิวเจอร์บอร์ดไปข้างใน เดี๋ยวครูปอเอาตัวอย่างมาให้ดูที่เป็นฟิวเจอร์บอร์ด อ่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะไม่เห็นเจ้าด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นฟิวเจอร์บอร์ด เราก็เห็นไหมคะ เราก็จะสามารถเห็นข้อความข้างใน เนาะ เป็นแบบนี้เลย ปึ๊บ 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 อืมอันนี้ครูปอก็ยังทำไม่สำเร็จนะ เพราะว่ายังไม่ได้ทำต่อเห็นไหมคะ แล้วก็สามารถกางออกมาได้เลย ถ้าใส่ฟิวเจอร์บอร์ดจะแน่นหนากว่าครูปอก็แนะนำให้ใส่ฟิวเจอร์บอร์ด แล้วถ้าอยากให้สวยเราก็สามารถ แปะกระดาษลงไปได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่สวยไหม วันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่มาติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ด้วยนะคะ ป๊อปอัพ สี่ ดี ทำง่ายมากค่ะ ยังบอกว่าเรานำไปสอนให้เด็กๆทำเป็นชิ้นงานของเด็กๆก็ได้นะคะ เพราะว่าครูปอลองสอนแล้วเด็กป ห้า ก็ทำได้ค่ะ แล้วก็ทำได้เป็นส่วนใหญ่ด้วยก็จะมีบางคนที่แบบว่าส่วนใหญ่เด็กผู้ชายก็จะไม่ค่อยระมัดระวังก็อาจจะตัดผิดพลาดได้ แต่ก็ไม่เป็นไร เด็กทุกคนสามารถแก้ไขตัวเอง ทุกคนพัฒนาได้ เด็กทุกคนพัฒนาได้ค่ะ ครั้งแรกเขาก็อาจจะทำผิดพลาด แต่ครั้งต่อไปเขาก็ทำได้เหมือนกันนะคะ เด็กป ห้า ที่โรงเรียนครูปอทำได้นะ ดังนั้นทุกคนก็ทำได้เหมือนกันค่ะ วันนี้บ๊ายบาย